ในทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมา เราต่างเผชิญกับเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ บางครั้งเราก็หลงคิดไปว่า ความสุขขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากภายในจิตใจของเราเอง พระพุทธองค์ทรงสอนหลักการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นคือเรื่องอริยสัจสี่ที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ชีวิตคือทุกข์ แต่ทุกข์นั้นมีเหตุแห่งทุกข์ และสามารถดับทุกข์ได้ด้วยการปฏิบัติ ซึ่งเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง การใช้ชีวิตตามหลักธรรมไม่ใช่เรื่องยากหรือต้องรอไปบวช เราสามารถนำหลักธรรมมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เสมอ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อสิ่งต่างๆ เมื่อเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น แทนที่จะจมอยู่กับความเศร้าหรือความโกรธ ลองมองดูด้วยสติปัญญาว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นบ้าง ทุกปัญหาล้วนมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ นอกจากนี้ การมีสติในทุกขณะจิตก็เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าเราจะกิน เดิน นั่ง หรือทำงาน การมีสติทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความสงบสุขก็จะเกิดขึ้น สุดท้าย การแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น เป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะสร้างความสุขที่ยั่งยืน การให้ทาน การให้กำลังใจ หรือการเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น จะทำให้ใจเราอิ่มเอิบและเบ่งบานขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ชีวิตไม่ใช่การเดินทางเพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางที่กำหนดไว้เท่านั้น แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้และเติบโตในทุกๆก้าว ลองนำหลักธรรมง่ายๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันดูสิครับ แล้วคุณจะพบว่าเมื่อทัศนคติเปลี่ยน ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้เจริญในธรรม สาธุ